ทำไมขยะมันเยอะขนาดนี้เนี่ย เราจะทำยังไงให้มันหมดไป
เราต้องตบ ตบ ตบมันออกไป
ตบจากมือ แยกขยะ เฮ้
ใจ 3R
Reuse ใช้น้อย
Reuse ใช้ซ้ำ
ไซเคิลนำมาใช้ใหม่
ใครไม่ใส่ใจ
แต่เราใส่ใจ แต่เราทำ แล้วใครจะทำ มาร่วมใจทำเมืองเราให้สะอาด มาร่วมใจลดขยะกันเถอะครับ เฮ้